สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่อง KruMam Studio นะคะ สาระดีๆวันนี้นะคะแหม่มขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ของการย้อมสีผมมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ สีผมจากสมุนไพรและจากธรรมชาตินะคะ ดอกไม้ มะขามป้อม henna คราม ทองพันชั่งโกโก้ สิ่งเหล่านี้แหม่มใช้ยังไง และผลจากการใช้เป็นยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ การเริ่มต้นใช้สมุนไพรย้อมผมของแหม่มนะคะ แหม่มเริ่มจากเทียนกิ่งขาวค่ะ ใช้ใบสดเลยนะคะ หรือเราเรียกว่าเฮนน่านั่นเองนะคะ เพราะว่าเห็นคุณป้าน่ะเขาย้อมผมแล้วแบบสีผมสวยมาก เป็นสีทอง เราก็ถามว่าย้อมผมยังไงทำไมได้สีสวยขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาใช้เทียนกิ่ง เราก็ไม่รู้จักเทียนกิ่งนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยย้อมผมด้วยเทียนกิ่งทั้งนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ไปเอาใบเทียนกิ่งมาให้ ตอนนั้นแบบก็ไม่รู้จักเฮนน่าด้วยซ้ำนะ แล้วก็เอาใบเทียนกิ่งสดนี่แหละมาปั่น แล้วก็มาใส่พวกว่านหางจระเข้บ้างนะคะ ใส่ตัวไหนที่คิดว่ามันจะเป็นบำรุงบ้าง โอ้ย้อมตอนนั้นนะคะ ถามว่าติดไหม ปิดผมขาวไหม ปิดผมขาวได้ดีเลยค่ะ แต่เหม็นเขียวมากเลยค่ะ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้คลิปแรกๆเลยที่ทำผมนะคะ เดี๋ยวมันจะเอาลิงก์มาวางไว้ให้ดูนะคะ ตอนนั้นเหม็นเขียวมากจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเมื่อค้นข้อมูลนะคะ ก็ถึงรู้จักว่า อ๋อ เฮนน่า ก่อนหน้านี้แหม่มขอคุณป้ามาแล้วเราก็ไม่รู้จะเก็บยังไงก็เลยเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดก็เก็บเขาไว้ คราวนี้พอจะใช้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอามาต้มนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นก็เลยลองเอามาบดดูค่ะ เอามาบดละเอียดเลยนะคะ ก็ถือว่า อ๋อ เขาเอามาใช้ได้ดีนี่นา อะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นเหม็นกลิ่นเขียวของเขาก็ไม่มีนะคะหลังจากนั้นก็มีเพื่อนมีญาติมีคนมาสั่งซื้อฝากซื้อฝากทำเยอะแยะเต็มไปหมดจนในที่สุดก็ได้ขายนะคะ พอขายเนี่ยก็เลยทำให้รู้จักว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งคือคราม เพราะว่าลูกค้าถามหา indigo ซึ่งเราก็ไม่รู้จักว่า indigo มันคืออะไรนะคะ indigo มันก็คือครามที่ให้เป็นสีออกสีดำ แต่ว่าเขาไม่ได้ดำสนิทดำปี๋ๆนะคะ เขาจะออกดำน้ำเงิน สีครามเข้มๆสวยมากเลยค่ะแล้วสิ่งที่สองสิ่งนี้เขาประสานกลมกลืนกันได้ดีคือเมื่อเฮนน่ามาย้อมที่ผมขาว ใครที่มีผมขาวเยอะมากๆ โคนผมขาวเยอะๆนะคะ ตรงเฮนน่าน่ะ ตรงโคนผมจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ เมื่อมาย้อมครามทับนะคะ ก็จะปิดรอยด่างแดงนั้นได้ทำให้สีผมเสมอกันนั่นเองนะคะ ครามก็สวยค่ะแต่เทียบความที่ว่าจับสีผมได้ดีกว่าแล้วนะคะเฮนน่าจับได้ดีกว่าครามถ้าใครยิ่งแบบว่าเพิ่งเริ่มย้อมผมด้วยสมุนไพรครั้งแรกๆนะคะมันจะไม่ค่อยติดหรอกเราต้องย้อมซ้ำย้อมซ้ำบ่อยๆนะคะ สิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งคือย้อมซ้ำ 2-3 วันซ้ำทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาเป็นธรรมชาติแล้วก็ย้อมลงมาที่ศีรษะก็แบบเย็นสบายนะคะแล้วก็บำรุงหนังศีรษะไปในตัวด้วย ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้สีน้ำตาลเข้มธรรมชาตินะคะเราก็เอาครามผสมกับเฮนน่าได้เลยซึ่งคลิปเหล่านี้แหม่มทำไว้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะลองย้อนกลับไปดูเนาะ สิ่งต่อมาที่แหม่มเอามาย้อมผมก็คือมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมเนี่ยจะให้สีเหลืองทองแต่ว่ามะขามป้อมเนี่ยใช้แล้วผมกระด้างนะคะวิธีใช้ก็คือเอามะขามป้อมมาต้มนะคะต้มให้น้ำเดือดสมมุติว่ามะขามป้อม1ส่วนใช้น้ำ2ส่วนนะคะต้มจนเหลือน้ำ1ส่วนเอาน้ำนั่นแหละมาแช่ผมหมักผมไว้นะคะก็1ชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนกันก็จะให้สีประกายทองแต่ผมกระด้างนะคะต้องมีตัวอื่นเสริมเข้าไปเนาะผมถึงจะนุ่ม อีกตัวก็คือดาวเรืองนะคะดาวเรืองนี่ก็ใช้ได้ดีเลย ถือว่าดีอยู่ออกสีเหลืองๆประกายทองเหมือนกันแต่จะไม่เหมือนกันกับเฮนน่ากับมะขามป้อมเขาจะออกสีเหลือง ประมาณว่าเหลืองแบบตุ่นๆหน่อยนะคะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วตัวหนึ่งที่นำมาใช้ได้ดีก็คือโกโก้นะคะแต่โกโก้เนี่ยจะไม่จับผมอยู่นานแนะนำให้เอาไปใช้ร่วมกับอย่างอื่นนะคะเช่นเอาไปใช้ร่วมกับเฮนน่าใช้ร่วมกับครามใช้ร่วมกับมะขามป้อมหรือดาวเรืองแบบนี้เขาจะให้สีที่สวยแปลกตานะคะ แล้วต่อมาก็มาลองแครอทกับมันฝรั่งแครอทกับมันฝรั่งเนี่ยก็ลองแล้วแต่ว่าไม่ค่อยติดดีเท่าไหร่ถามว่าติดไหมก็ติดนะคะคงต้องย้อมซ้ำบ่อยมากไงแต่ว่าคือแบบไม่สู้เฮนน่าครามอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่สู้ของสิ่งที่เคยลองมาก่อนหน้านี้ก็เลยผ่านไปนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือทองพันช่างนะคะทองพันช่างก็ใช้ดีเลยแล้วตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งที่จะมาลองใช้คือการพลูนะคะเพราะว่ามีลูกค้าถามมา ว่าการพลูใช้ดีไหมนะคะก็เลยจะมาลองเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันนะคะจะมาลงคลิปให้ดูว่าลองใช้การพลูแล้วเป็นยังไงเพราะว่าสั่งมาแล้วเรียบร้อยค่ะสั่งแบบบดละเอียดมาเลยนะคะ สิ่งที่ได้คือกลิ่นก็จะมีความกลิ่นหอมๆเย็นๆซะหน่อยเนาะ มันก็กลบกลิ่นเขียวๆหรือกลิ่นอะไรที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะมาติดตามผลนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ